ครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระ33นะครับผม อันนี้ก็กลับมาที่บ้านพ่อนะครับผม หลังจากที่เทศบาลนะครับผมได้งบซ่อมแซมบ้านให้กับพ่อนะครับ ก็ ให้น้องเฟสครับ น้องที่รู้จักกันญาติๆกันเนี่ยครับมาปูกระเบื้องให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทำห้องให้พ่อด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ ว่าวันนี้เป็นการเริ่มต้นปูวันแรกนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ เจ้ากะทิกระเจาะอยู่นี่ครับ รถช่างครับช่างเฟรช นี่ครับกระเบื้อง ก็น้องเฟรชรับ2ชุดนะครับ ปูกระเบื้องแล้วก็เดี๋ยวทำห้อง นี่ก็ลงมือแล้วครับ ช่างเฟรชครับช่างเฟรช บ้านแหลมซอย5อยู่กับ ช่างเจเฉยๆ ใช่ไหม หรือเจอย่างเดียว นี่ครับ ก็อยู่ในโซนตัวเมืองระยองครับผม แต่ไปทั่วครับ ใครจ้างก็ไปครับทำได้ทั้งหลังครับปลูกบ้านได้ทั้งหลังครับช่างเฟรชบ้านแหลมซอย5นะครับ เดี๋ยวจะฝากเบอร์ช่างให้หน่อยเฟซเบอร์อะไรนะเบอร์เฟซอ่ะ
095
095นะครับผม
227
227
0220
0220นะครับผมน้องเฟรชนะครับผมนี่กำลังปูกระเบื้องนะครับ
พี่หยิบกระเบื้องกองไหนมาวะ
สนใจก็ติดต่อได้นะครับ นี่ครับภายในตัวบ้านก็กว้างอยู่ครับ ราคามิตรภาพครับราคาก็โทรมาปรึกษาคุยกันได้นะครับผมไปดูหน้างาน นี่นะครับของกว้างเดี๋ยวก็จะกั้นห้องหนึ่งห้องนะครับผม น้องเฟซรับจบนะครับ ก็โครงการระยะยาวครับผมเดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะมีทำ ปูหน้าบ้านแล้วก็ปูในห้องน้ำ แล้วก็ทำที่นั่งหน้าบ้านอีกนะครับ ตามงบขยับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวช่างจะเปิดเพลงฟังนะครับเดี๋ยวช่างเหงาครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จบเพลงนี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะดูความคืบหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับสนใจติดต่องานก็เบอร์โทรตามที่แจ้งเลยครับช่างเฟรชนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันตอนนี้ก็534 คนแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับช่องแสบเนินพา33ครับสวัสดีครับ